ครับยามเช้าครับวันนี้ก็มายามเบ็ดเด้อครับพี่น้อง ครับมาถึงฝนลิ้นครับ ครับมายามเบ็ด สิมานบ่มื้อนี้ครับพี่น้องเมื่อคืนกับฝนตกอยู่ครับ เป็นจังไดเนาะคือเงียบแท้เนาะพี่น้องเอ้ย แนมไปบางใดก็บ่เห็น มีปลาถึกเบ็ด โอ้ หลังนี่ถือเด้อพี่น้องครับพี่น้อง โอ้ถึกปลาจนบ่พี่น้อง ปลาคอบ่มีบ่ครับ มาถึกปลาจนพี่น้องครับนี่ ปลาจนเด้อพี่น้อง กินเลิกเหรอ โอ้กินเลิกเลยพี่น้องเอ้ย จังได บ่มีหยังตัดเสือก เอ้อนี่พี่น้อง ครับ ก็ตัดเสือกอ้อ โอ้ ทางนี้คือจังเสือกเข่งๆอะสิถึกบ่ ครับนะ อืมถือบ่ครับ นี่เสือกเข่งๆอยู่ บ่ถือแล้วครับบ่เห็นดิน อืมบ่อยู่ครับ เกี่ยวใหม่อยู่นี่ หลุดไปแล้ว มาใส่น้องนี่ก็คิดโอ้ยอย่างคักเลยเด้อพี่น้องน้องน้อยๆนะครับพี่น้อง น้องน้อยๆแต่ได้ยินเสียงปลาบ่อนหลายอยู่ตอนใส่นะครับ มายามตอนเช้าคือบ่เคยเห็นมีปลาถึก ครับโอ้ นั่น หลังนี้ก็ ครับหลังนี้ก็ถึกแล้วนี่ครับเห็นดินอยู่ ครับ โอ้ โอ้ยว่าจะไปยังครับพี่น้อง ปลาเข็งครับปลาหมอปลาหมอ โอ้ปลาอึดปลาคอแห้งเลยพี่น้องปลาคอบ่มีเลย แม่สิอึดปลาคักแท้น้อ ว่าจะปลายังครับปลาเข็ง ปลาเข็งไตรไกรง โอ้ไงเนี่ยมันสวะเด้บางปูนเลย สียาเลยไงเนี่ย ไงเนี่ยไงเซลวะ ต้นมาใส่บ่อนหลายหลายพี่น้องได้ยินเสียงโอ้ วันนี้ผมกับใส่เบ็ดอยู่นี่ อ้อมนี่แหละครับ คิดว่ายังคักแล้วตอนเช้าคิดว่า แต่เหยื่อก็บ่หมดครับพี่น้อง เงียบเหงาเลยพี่น้องเงียบเหงา สิได้สองโต้ซ้ำนี่นะวะพี่น้อง เอาเบ็ดโฟมมาสี่หาลังวะครับ มาใส่อยู่หน้องใหญ่พี่ครับ ว่าจะใส่หลายๆลังอยู่ครับพี่น้องแต่ว่ามันมืดก่อนก็เลยใส่ได้ห้าลังก็ กลับบ้านครับมืดแล้ว อย่างอีกสามลังครับ สามลังนี่บ่ถือกะ มืดเท่านั้นแหละบ่หมานเลยแหละครับ บ่มีวี่แววเลยพี่น้อง เงียบ แสดงว่าปลามื้อนี้บ่กินเบ็ดอีหลีพี่น้อง ปลาคอบ่ได้พอโตครับ แต่ปลาบ่อึดดอกครับปลาหลายโพด ครับพี่น้องมื้อนี้ก็บ่หมานดอกเด้อครับพี่น้อง บ่หมานครับได้ ปลาจุนกับปลาเข็งตัวหนึงครับมื้อนี้ มื้อนี้บ่หมานคักอีหลีครับพี่น้อง ครับ ก็ให้พี่น้องติดตามเบิ่งคลิปต่อไปเด้อครับ หาคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งไปอีกเรื่อยๆครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับพ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ